น้ำแห้งไปอีกแล้ว ตายซะมั่งสูบแย่ซะมั่งแปลงเนี่ยนะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มา ก็คลิปนี้ได้เวลา มาชักร่องแล้วครับ ชักร่องหรือว่าแถกร่องน้ำนะครับ ก็คือ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก่อนหว่านข้าวนะครับสำหรับ พี่น้องชาวนามือใหม่นะครับ ก็ดูตามได้นะครับ เทคนิคและวิธีการทำ ทำยังไงนะครับ ก็ถ้าผมทำ ไม่ดีหรือผิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามา ให้คำแนะนำได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ก็ ทีแรกเลย นาก็จะเป็นอาจจะเป็นพวกตอซังอาจจะเป็นพวกต้นหญ้าต้นอะไรก็ใช้รถปั่นนะครับ ขั้นตอนแรกเลย ก่อนที่จะหว่านข้าว ใช้รถ เอาโรตารี่มาตีดินมาปั่นตีดินนะครับ แล้วก็มาย่ำย่ำแล้วก็มาลูบ อ่ะตอนนี้ก็มาชักร่องกันนะครับ ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวไปดู องค์ประกอบดูอุปกรณ์กันนะครับ โอ้ยร้อนเพิ่งมาถึงครับ นี่เอารถลงเรียบร้อยครับ อุปกรณ์ก็มีตีนเป็ดนี่ตีนเป็ดนะครับ ตีนเป็ดหรือสกี ผมใช้เป็นแบบปรับได้เป็นคอปรับนะครับ อันนี้เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของร้านช่างโลมนะครับ ที่ผมรีวิว ขายอยู่นะครับ มีตีนเป็ดนะครับ กันจม บางท่านบอกตีนเป็ดเอาไว้ทำอะไร กันไม่ให้หางมันจมเวลาเราใช้กับกระดานนะครับ นี่แล้วก็มีกระดานรูปเทือก กล่องไม้เป็นกล่องแบบนี้นะฮะลักษณะนี้ครับกล่องไม้ บางท่านถามว่าทำยังไง <laughs> ก็นี่แหละครับ ให้ดูเอาเลยครับ ที่ผมไม่มีขายนะครับ ก็ท่านไปทำเอาเลยนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็มีหัวหมูชักร่องตอนนี้ หัวหมูชักร่องวิธีการใช้ก็คือ เอาไปวางไว้ใต้กระดานรูปเทือกวางไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็จับน็อตหน้าสองตัวสำหรับผลิตภัณฑ์ หัวหมูชักร่องของร้านช่างโลมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ผมเอาไปวางแล้ว ด้านท้ายก็จะเลยไปหน่อย ผมวางใต้กระดานของผมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเขาควายนะครับ อันนี้เขาควายของผม ติดกับโครงกระทิงแดงระยะรูสิบห้าเซนนะครับ ก็ใช้ อีกเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ในการ ทำนา นี่ หัวทิ่มไปแล้วรถต้องจอดหัวทิ่มไว้เอาไว้ประกอบนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเหลือแค่จับน็อตหน้าสองตัวแล้วก็ประกอบเข้ากับชุด สลักนะครับ แค่นั้นแล้วก็ลงได้ ส่วนเทคนิคการ การ จะชักล่องไปทางไหน การจะวิ่งล่องไปทางไหนให้น้ำมันออกก็แล้วแต่ เทคนิคแล้วแต่นาของแต่ละคนนะครับ จะจะทำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าล่อง จะเป็นยังไง จะใหญ่จะเล็กจะตื้นจะไหลหรือไม่ไหลนะครับ สำหรับหัวหมูชักล่องร้านช่างโลมนะครับ ที่ผมรีวิวขายอยู่นะครับ เลอะเทอะหมด <laughs> มีบางคนไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ก็สายย่ำเพื่อนๆสายย่ำนะครับป้าดป้าดอยู่ทั่วทุ่งเลยตอนนี้ไม่มีเวลาไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน ได้ยินแต่เสียง ก็เดี๋ยวเอางานก่อนครับเอางานตัวเองก่อน ไป ประกอบรถกันครับ น็อตผมใช้แค่น็อตเบอร์สิบเองครับเนี่ยเก่าๆเนี่ย ใช้แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็เจาะรูที่กระดานให้มันตรง เดี๋ยวขี้โคลนมันอัด เต็มเลยขี้โคลน ไม่ได้แค่ออก นี่ แค่นี้นะจับน็อตหน้าสองตัวครับผมใช้แค่เบอร์สิบก็เอาอยู่นะครับ โอ้โหนี่ยาวจังวะ น็อตเท่ากันนั่นแหละ ใช่ป่ะ
คนละไซส์
ฮะ อ๋อ
หายไปไหนอะ
หายต๊อปก่อน โอ้แดดร้อน
ร้อนเปรี้ยงๆเลยแหละ
ตามจริงจะขยับโซ่มันข้อนึงมันแดดร้อนขี้เกียจขยับ อ้าว ลืมตีนเป็ด ตัวยังแก่ใช้ยันลูกบวชอ่ะ โคตรคุ้มราคา พันห้า สลักต้องใช้สามตัวเลย เขาควาย ใส่รูซ้าย บอกเขาด้วยว่านาแปลงนี้ไม่คุมเลนแล้ว หยอดไปแล้ว
ร่องค่ะ ฟางติดหัวหมูชักร่อง นะคะ นี่คือร่องน้ำ ปรับแรง ทานฟ้านะครับ ปรับแรงสถานฟ้าจริงๆ